พระเอกดังวิน เมธวินออกมาเปิดใจให้สัมภาษณ์เต็มๆครั้งแรก หลังตกเป็นประเด็นข่าวความสัมพันธ์กับนางเอกดังหลิงหลิงศิริลักษณ์คอง แม้ว่าก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้ทวิตข้อความผ่านเอ็กซ์ชี้แจงเพียงสั้นๆว่า มิตรภาพเป็นสมบัติที่มีค่าและยั่งยืนที่สุด และล่าสุดนี้หนุ่มวินก็บอกย้ำชัดเจนว่าเป็นเพื่อนตามที่บอกเลย แล้วก็ตามที่พี่เขาบอกเหมือนกัน ความหมายตามนั้นเลย ถามว่าตกใจไหมที่เห็นภาพ ไม่ได้ตกใจขนาดนั้น คือเราไปทำธุระของเราที่เกาหลี แล้วเป็นจังหวะพอดีที่พี่เขาอยู่ด้วยเหมือนกัน ก็เลยชวนกันเดินเล่น กินข้าว ซึ่งเราและเพื่อนทุกคนไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชาย เราก็ใช้ชีวิตปกติแบบนี้อยู่แล้วและถามว่ากดดันไหมที่ถูกจับตามอง ตนเองก็มีเรื่องข่าวพวกนี้มาตั้งนานแล้ว แต่แค่อาจจะไม่รู้วงกว้างเท่านี้มาก่อน แต่ก็ใช้ชีวิตปกติ และอยากจะให้ทุกคนเคารพพื้นที่ส่วนตัวกันและกัน อาจจะขอถ่ายรูปแล้วจบแยกย้ายแค่นั้น ไม่ติดเลย แต่ว่าถ้าเกิดตามเดินตามขับรถตาม ผมว่ามันเป็นอะไรที่ลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวกันนิดนึง สำหรับฝั่งผมเองปกติเลย มันเป็นเรื่องปกติที่ผมไปแฮงเอาท์และไปทานข้าวกับเพื่อน เวลาพักผ่อนเราก็น้อยมากอยู่แล้ว ถ้าเราไม่ได้ทำสิ่งเหล่านั้นเลย ชีวิตคงเครียดมากๆ ใช้ชีวิตปกติในส่วนของผม แต่ว่าฝั่งของคนอื่น ถ้าได้รับผลกระทบเนี่ย ผมรู้สึกเห็นใจเขามากๆ ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงเหมือนกัน ที่จะให้ทุกอย่างโอเค เพราะว่าเจตนาของเราปกติ เราแค่กินข้าว ไม่ว่ากับคนไหนก็ตาม